สวัสดีนะฮะทุกท่าน เราก็ออกมาบ้านหลังนี้นะทุกท่าน เพราะว่าเราต้องทำกับคงกับข้าว อ่ะ เดี๋ยวไปให้อาหารปลาทุกท่าน ดูอะไรที่มันธรรมชาติสักหน่อย ดูสิว่าปลามันยังมีอยู่หรือเปล่า เช็คดูปลาก่อนนะทุกท่าน <coughs> โอ้ ปลามารอแล้วนะ มันรู้แล้วนะว่าเราจะมาให้อาหารมัน มันมารอแล้วทุกท่านดูดิ เออ ปลาเริ่มเยอะเลย ปกติจะไม่มีนะนี่ปลานี่ โอ้โห ตัวใหญ่ โอ้โห อื้อหือ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ให้อาหารปลาทุกท่าน ปลาเลยเต็มเลย พอได้กินอยู่นี่ เริ่มมีตัวโตๆ ขึ้นมาแล้ว ดูนะ ปลาว่ายไปกินหัวอาหาร น้ำก็ออกเป็นสีเขียวๆ นะทุกท่าน ปลาเยอะอยู่นะ อยู่ในน้ำนะ สังเกตดู โน่น อื้อหือ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่นะทุกท่าน ตัวใหญ่ลอยมาอองลองแล้วนะ ปลามันรู้ มันจะมารอแต่เช้าเลย นู่นๆ ตัวใหญ่เนาะ ลอยไปแล้วนู่นเนาะ ทำไมปลามันไม่เข้ามากิน รุมกินเนาะ มันลอยไปทั่วเลยนู่น นู่นเห็นไหม มันลอยไปทั่วเลยเห็นไหม นู่นเต็มน้ำเลยนู่น ลอย <coughs> นะ มันลอยนะ ไม่เข้ามากินหัวอาหารเนาะ มันแย่งกันไม่ทันหรือเปล่า อ่ะ ก็ให้อาหารปลา นี่คือต้นที่ปลูกเอาไว้นะฮะ ต้นหมากสีดานะทุกท่าน มันเหี่ยวแห้งแล้ว ส่วนนี้ต้นมะพร้าว โอ้ ปลูกไว้ขอบสระไม่ได้กินอะไรเลย มันไม่ขึ้นนะทุกท่าน เมื่อคืนก็นอนไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะ ง่วงนอนนิดหน่อยนะทุกท่าน อ่ะ ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนัยโพธินะครับ ก็ไม่รู้จะ ไม่มีอะไรนะทุกท่านนะ เหตุการณ์ปกติไม่มีอะไรครับ ยังโอเคอยู่นะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะ ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ